อะไร
ก็สรุปว่ามีเพลงพี่เพลงเดียวอะที่ไม่ได้ mix อะแต่ว่า
พี่อยากได้อะไรปะล่ะ
ป้าเนี่ยดีแล้วพี่รู้สึกมันเหงาดิ
ไม่ผมหมายถึงว่า ไม่ได้ต้องทำเป็นล็อกนะ แต่หมายความว่าพี่อยากมีองค์ประกอบอะไรไหมนอกจากที่พี่วิทย์เขาบอกว่า เฮ้ยอยากมีมือกีตาร์มาเล่นอะไรเงี้ยแบบคือผมถ้าพี่วิทย์เขาบอกนะคือแบบนั่งอยู่แล้วไดไอออกมา แล้วเป็นกีตาร์นั่งอยู่สองตัวแบบ หันเข้าหากันอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไมค์ขาไมค์ขึ้นมาพี่ก็นั่งร้อง กีตาร์ก็นั่งเล่น
มาหากัน
นั่งไงก็ได้แต่ว่าคือผมรู้สึกเวลานั่งแบบเนี้ยมันจะดูเป็นแบบเหมือนอารมณ์เป็น แบบมีแบบสัมพันธ์กันนิดนึงไง มันก็แบบว่าไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นซะจนเกินไป คือแบบว่าพี่อยากได้ พี่แบบว่าอยากได้แบบอะไรมากกว่านี้ปะล่ะแบบ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย slow อะเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนเป็นเสียง slow กีตาร์แบบว่า กีตาร์ไฟฟ้าเปล่าอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเราต้องหาคนเล่นกีตาร์แหละเพราะคนที่เล่นเนี่ยคือต้องเล่นจริงไงไม่ใช่เล่น sync คือต้องเล่นจริงไง หรือพี่ไม่อยากมี อยากร้องแบบเดี่ยวๆ
ไม่ มันก็ เดี๋ยวต้องนั่งตรองสิ อะไรดีวะ
เพราะพรุ่งนี้พี่มิ่งก็จะมาคุยไงตอนเช้าเรื่อง stage
ใครนะ
พี่มิ่ง ผมก็ต้องบอกเขาคร่าวๆเหมือนกันว่า พี่จะเอาประมาณไหนไง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติได้ไม่ได้ได้รู้ไงอย่างผมอะอย่างเพลงผมเลเก้ฮะ ผมกะ request พี่มือกลองทีโบนมาสโลกลองตรงกลางเพลง ตรงกลางเพลงอะ ผมกะ request แบบ request หน่อยอะไร
นี่ถ้าหาไม่ได้หาไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ว่า คือประเด็นวันนี้คือมันหลายอย่างมากอย่างพี่นัทได้เพลงตะกายดาวหากจะเป็นจะต้องไป เขาอยากเล่นเปียโนเอง
อืม
แต่ตอนนี้คือพี่แมนเขาบอกว่า เปียโนมันเล่นได้อยู่แล้วแต่ว่า ต้องถามพี่มิ่งตรงที่ว่าเล่นแล้วอ่ะมันจะออกทางบ้านหรือเปล่าหรือว่าออกแค่ตรงฮอเพราะมันต้องเกี่ยวข้องกับระบบไมค์ แถมว่าเปียโนข้างเวทีมีที่วางไหมเพราะเราก็เห็นอยู่ว่าข้างเวทีมันมีที่ขนาดไหนอะไรเงี้ย ก็ต้องถามเขาไงเผื่อพี่
เป็นโนเป็นตัวเป็นโนโดดๆใหญ่ๆเลย
ผมก็กองเหมือนกันไง ผมก็ต้องถามพวกนี้ว่าเฮ้ยพี่พอเป็นไปได้ไหมมี percussion อ่ะเพราะผมไม่ใช่กองชุดไงเป็น percussion แบบ 3 4 5 อันอะไรเงี้ยเราให้พี่วงทีโบนสโลโชว์อ่ะ อาจจะ slow แบบถ้าเขาอยากให้เป็นธีมร็อกหน่อยใช่ไหม อาจจะ slow แข่งกับพี่มือกลองวงอ่ะ เข้าใจปะเหมือนประชันกลองอ่ะ พี่ก็ปุ้ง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 พี่ก็ตุ้ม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 โป๊ะปุ้งปุ้งแล้วตอนหลังมาตีด้วยกัน peak แล้วผมก็ กระโดดออกไป แต่เผื่อพี่อยากได้อะไรพี่ต้องคิดคร่าวๆนิดนึงไงผมจะได้แบบว่า เพราะว่าพี่มิ่งเขาเป็นคนเตรียมไงพวกแบบคนเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องเตรียม wireless กีตาร์ไว้ให้อะไรเงี้ย wireless ไมค์กลองอะไรเงี้ย ตั้งแต่วันนี้อะไรเงี้ยอยากมีองค์ประกอบอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไร ที่แบบเพราะว่าแต่อย่างของพี่วิทย์ก็ไม่เหมือนพี่อยู่แล้วพี่วิทย์ยืนขาไม้อันเดียวไม่ไปไหนเลย แล้วผมออกมาร้องประสานตอนหลังสองคนโผล่มาข้าง ตอนแรกพี่วิทย์จะเอาพี่โก้มิสเตอร์แซกแมน มาเป่าส่ง message ไปหาเขาเรียบร้อยแล้ว พี่วิทย์เขารู้จักอะไรเงี้ยด้วยไง เอามาเป่าเพลงแต่ผมก็บอกว่าเฮ้ยความจริงถ้าพี่ไม่มั่นใจนะผมว่าพี่ทำเป็นแบบ ล็อกเลยแล้วก็ดีไซน์ใหม่ โละหมดเลยโละทิ้งเลย ตอนแรกเขาอยากเก็บกลิ่นไอแบบ ความเพราะอ่ะ เหมือนเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยหน่อยนะ ตอนนี้ ก็เลยแบบเปลี่ยนไปละพี่วิทย์ก็หมดละไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมก็ตอนนั้นก็จะออกไปแจมเพราะว่า เป็นเพลงคู่ใช่ไหมก็เอาไปจำเพลงอื่นตอนหลังนิดนึง ถ้าเพลงพี่มันแจมไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเดี่ยวอยู่แล้ว
ก็ถึงต้อง ไอ้ ตัว
เพราะถ้าเพลงพี่ไม่เปลี่ยนดนตรีอะไรใช่ไหมเหลือแต่องค์ประกอบพวกนี้แล้วจบ
แต่ lead มันยาวมากแล้วมันจะทำให้พี่เขินเคอะเขินใช่ไหมมันต้องมีอะไรขึ้นมาเช่นอย่างที่วิทย์บอกมันก็ใช่ กีตาร์มา lead folk song ไม่จำเป็นหรอกก็ให้ backup เล่นก็ได้ คือพี่ยืนโดดๆเดี่ยวๆหรืออะไรก็ว่ากันไป
ไม่แต่ถ้าเป็นภาพยืนโดดๆอ่ะมันจะซ้ำกับพี่วิทย์นะ เพราะว่า
เดินให้มันพี่ไม่ได้ถือขาไม้ไงถือไม้ตัวเดียวแล้วแบบ
พอพี่วิทย์แกก็ออกมาโดดเดี่ยวเหมือนกัน
อาจจะแบบพอถึงตรงท่อน lead มันยาวมากฟังแล้วว่า
ฟังแล้ว
มันยาวมากพี่อาจจะ improvise ไปไง คางไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวไปคิดเอาเองแล้ว
พี่อยากได้แบบว่าแซกมาเป่าละ
ไม่เข้านะ
แบบสมมติ
มัน เพลงเศร้าๆอย่างนี้มันต้องบาดหูแค่นั้นนะกีตาร์เท่านั้น
ในท่อนโซโล่มันอันไหนพี่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดยาวโคตรอะ ยาวมาก
มันแค่ไหน แค่ไหน
แค่ขึ้นมาคือแบบอยู่เดียวๆก็ได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก กลาง สายหมอก ไดไอซ์ อะไรโปรยลงมาหน่อย เหงาเงาอ่ะบรรยากาศมันต้องเหงาเงา
เหมือนเพลงแบบ เหมือนเพลงการ์ตูนเนาะเหมือนเพลงแบบเกมเลย
เห็นใจกันหน่อย ฉันคอยเธออยู่ คิดดูยิ่งเศร้า
ผมว่าเหมาะพี่มากอะเพลงเนี้ยมาก
ก็ใจยังรับรู
โด้นเลยฮะโดนเลยเนี่ย
ฉันยอมรับผิด
โดนฮะโดน
ขอเพียงเธออยู่
ขาดชัวร์เพลงนี้ไม่ต้องห่วง
ดูแลหัวใจ
เพลงพี่วิทย์ก็เหมือนกันผมว่าคงเจ๋งมาก
ไม่ขอมากเกินไป อันนี้ก็ยังสามารถอยู่คนเดียวได้อยู่ใช่ปะ นิ่งไปอะไรไปว่านไปท่ามกลางแสงสลัวสลัวอาจจะไฟ
อยากได้ผู้หญิงว่ะ
พี่มาคนเดียว เนี่ยพี่กำลังเห็นภาพอยู่บนเวที ซึ่งไอตอนแรกที่พี่บอกพี่เอาไปเลยว่าด้วยความที่แบบว่าเอาที่มันคุ้นสุดแต่พอเอาจริงๆเพลงนี้พี่กลายเป็นพี่ฟังวันนี้แค่วันเดียวพี่จำเนื้อได้แล้วเนี่ย
ผมก็เห็นอยู่เนี่ย ชอบเลย
และเห็นภาพด้วย
ดีแล้ว
เห็นใจกันหน่อยก็อาจจะมูฟไป เธออยู่กับ วันยิ่งเศร้า ก็ใจยังคิดถึง ฉันในยามหลับ แม้ในยามตื่น รอเธอหวนคืนแค่นี้คงเข้าใจ โปรดตอบไมตรีเพียงเห็นใจ
นิ่งๆเลยอย่างเนี้ยแบบ
กันบ้าง
ไม่ทำอะไรมากเลยแบบ
นิ่งๆมันก็สะกดแล้วไม่จำเป็นต้องมีอะไรมายืนอยู่ข้างหรอกแต่
มือเมอไม่ต้องเลยแบบ โอ้โหเพลงนี้แบบผมเห็นภาพเลยนะเห็นพี่ร้องเลย ไม่ผมรู้สึกผมฟังเพลงแรกคือเสียงพี่ได้มากเพลงนี้แล้วมันเป็นเพลงที่เลนไม่สูงไงร้องแล้วมันรู้สึกไม่ทรมานร้องแล้วรู้สึกีแบบ
ใจ กันทุกท
เหมือนโดนเจ็บอะ
เนี่ยมันเริ่มแล้วแต่ตรงนี้ก็คือ จริงๆอ่ะออกมาตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ก็ยิ่งดีนะ พูดถึงนะสำหรับมือกีตาร์ที่พี่วิทย์ request เช่นแบบมือกีตาร์ดังๆหรือแบบ ให้แบบออกมาช่วย scene กันกับตรงเนี้ยเพราะตั้งแต่นับตรงเนี้ยมันจะยาวไปประมาณเกือบ2 นาทีได้มั้ง2 นาที3 นาทีอ่ะ กลองขึ้นแล้ว เนี่ยชุดใหญ่แล้วปึ้ง คือตอนนี้ก็อาจจะมายืนเทียบอยู่กับพี่ พี่ก็ อาจจะคลางไปเรื่อยเริ่มคลางคอเขาไปกับเสียงกีตาร์อันบาดหู เดี๋ยวพี่ก็คิดไปเรื่อยของพี่อย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ไปนั่งคิดในห้องน้ำซึ่งแบบว่า กีตาร์โปร่งมานั่งอยู่ข้างๆอย่างที่พี่บอกพี่ว่ามันจะดูแบบไม่แรง เนี่ยดูเลย ซึ่งแบบว่ามันไม่รับกับตัวกีตาร์ที่ออกมาโชว์อะเข้าใจป่ะ มันจะต้องแรงเท่านั้นอะ
เข้าใจ
แล้วตอนท้ายมันทิ้งกีตาร์คอร์ด power อย่างเดียวเลยนะ มันมีเสียงกีตาร์แค่ช่วงแรกแค่นั้นเหงาเหงาช่วงแรกพอตอนหลังคือมันเหมือนแบบมันตอกย้ำว่าเหงาจริงๆอ่ะมันถึงสาดกีตาร์มาขนาดนี้ไง ดูดิ แกเห็นภาพคนดีดปะล่ะ ผมเข้าใจไหมว่าแบบว่า สาด พี่ก็คาง ว้าวว้าวเลย
เอาแล้วถ้าเกิดที่นั่งอยู่พี่เป็นกีตาร์เป็นกีตาร์ฮีโร่อยู่แล้วอะ
กีตาร์ฮีโร่แล้วมันเกามันจะเสียงอันนี้ได้ไง
ไม่เกาเด เป็นกีตาร์ฮีโร่อยู่แล้วไง
เนี่ยนานปะล่ะอันนี้ก็คือพี่ก็ยืนร้องอยู่ข้างเขาแล้ว อาจจะไปจบอยู่ตรงตัวทีข้างบน
ตรงเนี้ ยผมอยากให้แบบคอรัสมากระจายเลย แบบ เห็น แบบมาเป็นแบบอลังการอะ
ไม่ มันจะดูไอ้นี่ไปมันควรจะตอกย้ำความช้ำด้วยหลังจากเสียงกีตาร์บาดหู
ไม่ตอนแรกอะผมไม่อยากให้มีคอรัสเลยเพราะว่าเขาคงมีอยู่แล้วละ ผมอยากให้มีเนี่ยเป็นเสียงพี่ล้วนเลย
ก็ค่อยมาตอนท้ายนี้
ใช่ไงมาตอนเนี้ยคือไม่ใช่แบบอลังการแบบเพลงบัวลอยเอ้ยเพลงพี่พาร์ทอะใช่ไม่ต้องแบบนั้นแต่แบบเหมือนกับมีคนร้องด้วยกับเราอะเห็นใจกันหน่อยแบบ
แต่ตอนแรกคือเงียบเลย นี่ไอ้นี่มันเปลี่ยนคีย์ป่ะวะหลังจากมัน lead เสร็จอะใช่ป่ะ พี่มีความรู้สึกว่ามันร้องสูงขึ้น คิดแล้วน้อยใจ
ไม่น่า
ทุกที มันถอยไปดิ ถอยไป คิด ลงขึ้น ขึ้นขึ้น
เห็นใจกันหน่อย เห็นใจกันหน่อยเห็นใจกันหน่อย
เห็นใจกันหน่อยเห็นใจขึ้น
เห็นใจกันหน่อย
ใช่ขึ้นเนี่ยมันยกขึ้นเสียงหนึ่ง
ใช่ใช่ขึ้น
เห็นใจกันหน่อย ดึงขึ้น
โซโล่กระจาย
ก็ถึงบอกนะว่า ตั้งแต่แรกพี่ควรจะคุมอยู่บนเวทีตัวเดียวคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วพอหลังจากนั้นก็ค่อยเปิดตัวหลังจากกีตาร์เริ่มเปิดมาอาร์ต
เห็นใจกันหน่อยเห็นใจกันหน่อย ใช่
ถูกป่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งกันอะ
เห็นใจกันหน่อย
ขึ้นเสียงหนึ่งอะเสียงหรือครึ่งเสียงสักอย่าง
ครึ่งประมาณ
ยิ่งเศร้า ก็ใจยังรับรู้
พี่โอมครับ
พี่โอมเลน อัดยายขนมยาย
โหถ้าพี่โอมลีนี่แบบ นึกภาพพี่โอมเลย
ให้พี่โอมลีดไหม พี่โอมช่วยขึ้นไปลีดหน่อยครับอะไรนะ
ได้เหรอ แล้วลีดไหม
Exclusive Producer
แล้วลีดป่ะ
ลีดตรงไหนตรงไหน
ไม่เอาไง
เนี่ยพี่คิดอย่างนี้นะเมื่อกี้พี่วิทย์พูดพี่ก็ว่าโอเคนะกับการที่แบบว่า นั่งอะคูสติกกันแต่ก็
ไม่แต่ว่าผม
มันแค่ช่วงครึ่งแรกไง
ไม่ผม
เพลงอะไร
ผมพอพี่ ไม่ใช่หรอกผมเพิ่งฟังเพลงเต็มๆผมตอนแรกผมฟังแบบมัน
แล้วแบบสาดไฟมาตั้มมาตอนท้ายแบบยืนอีกคนนึงเขาลีดอยู่พี่ก็
เลยมา
เราน่าจะเป็นเล่นเป็นวงเลเก้กันไหม
ฮะ
แบบว่า
ฮิปฮิปฮิป
แต่ไม่ต้องเล่นแบบจริงจังไงเป็นพ็อปสักเพลงหนึ่งอะ ถ้าเกิดเป็นเพลงเราอะ จะได้ป่าว พี่ก็ไปเล่นกลองตึงตึงมงตึงมงสลงสมงสบายจีวรอะไรว่าไป ไอ้คนนึงก็เคาะกิ้ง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 อะไรเงี้ย
กิ้งกิ้งกิ้งกิ๊ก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 
เท่ไม่รู้อ่ะมันจะคลิป
เมียน้อยเมียน้อยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เออกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องอาบน้ำยังเนี่ยพรุ่งนี้ตื่นเช้าเนี่ย
เรียบร้อยครับ
จริงเหรอครับ
ผมพร้อมนอนครับ
โหอะไรวะ เดี๋ยวขอหาอะไร
คุณไม่มีการเตรียมพร้อมผมอาบน้ำก่อนผมค่อยมาคุยงาน
ขอหาอะไรใส่ท้องก่อน
แล้วพี่วิทย์ไปไหนอ่ะ
ก็ตามนั้นเพราะว่า แต่ว่า คือพี่จะ request มือกีตาร์อะ
พี่วิทย์แน่จริงๆพี่ก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็เขินจริงๆนะกับการที่พี่จะยืนอยู่คนเดียวกับ ลีดตั้งกี่นาทีเนี่ย3 นาทีได้มั้ง 3-4 นาทีอะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้รุ่นใหญ่ไปวะเกรงใจพี่วะ
ไม่พี่โอมเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงพี่โอมอย่างพี่บีเขา คุณอากิติอย่างเงี้ยโห
กีตาร์ปืนเนี่ย
รุ่น ใหญ่นะ
ก็ได้แต่ว่า คือรู้สึกว่า มันจะ request ได้หนึ่งคน
ใช่ไง ปัญหา
ก็คือผมก็อาจจะไม่ได้มีคนตีกลองไงหรือไม่ก็ต้องไปหาคนตีกลองที่รู้จักอะแบบไม่ใช่แบบดังๆอะ หรือไม่ แล้วถ้าพี่ให้เขาสโลว์พี่ให้เขาสโลว์ไง ตรงอาต้อยป่ะ
หืม
สโลว์ตรงอาต้อย
บ้าดิต้องให้เกียรติเขาดิ ขึ้นมาข้างหน้ากับพี่นี่แหละ
ก็
เขาออกมาก็
แล้วเขาออกมาไงออกไฮดรอลิกป่ะล่ะ
แค่ว่ากันไป
ฮะ
หรือจะดึงสลิงลงมา <laughs> ไม่สลิงมา
ไม่แต่คือมันต้องบอกเขาเพราะว่าเขาก็ต้องหาที่มันออกอากาศสดได้ด้วยใช่ป่ะหาแบบช่องหาช่องหาทั้ง
สด
wireless ทั้งอะไรให้อะ
เออพี่มิงเขามีไวเลสกีตาร์ป่าวะ
ทั้ง คือถ้าบอกตอนนี้มันก็ต้องหาไงเพราะเราต้อง request เขา เขาต้องหาให้เราอะเพราะว่า
เอามือกีตาร์ก่อนดีกว่าแล้วค่อย wireless เองช่วยพี่คิดดิพี่ก็ว่าพี่ก็ตันเหมือนกันนะจะหรือจะเอาแบบ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แบบพวกตามวง
แต่มันนานอ่ะผมลองคิดอยู่นะว่ามันยังไงดี
นานคืออะไรลีดเหรอ
เออนานมากอ่ะ
ก็มันนานจริงใช่ไง แหมมือกีตาร์อาชีพวงก็ตั้งเยอะแยะที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
พี่เล่นเป็นละครเลยปะล่ะ
เยอะไป
อุ้ย เอาแบบเป็นละครเลยอะ
นี่พี่จำเนื้อได้วันนี้ก็เก่งแล้วเนี่ย ให้อย่ามาละคร
ไหนๆก็ไปเล่นละครบ่อยไง
แล้วอย่า
ไหนไปเล่นละครบ่อยก็ พอสโลพอจะถึงสโลปุ๊บผู้หญิงขึ้นไฮดรอลิกมาคนนึง แล้วพี่ก็ แบบเหมือนกับโกรธอะเห็นใจกันหน่อย สุดท้ายแล้วผู้หญิงก็ร้องไห้ คุกเข่า กลางเวที
นี่คิดอะไรเยอะเกินได้มิว เห็นภาพเลย
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนี่คือแบบหูมันกรี๊ดแบบสนั่นโลกอะพี่แบบสนั่นอะ คือเอาแบบเอาแดนเซอร์นี่แหละแต่งตัวผู้หญิงธรรมดาเลย หรือไม่ก็เป็นผู้หญิงออกมากับผู้ชายอะไรเงี้ย แบบพี่ก็หัน
ไม่ว่ะพี่ว่าถ้าให้มันจบ การสนทนาคือต้องอย่างนี้เลย
อะไรนะ
กีตาร์ออกมาลีดเท่านั้นน่ะ
เพราะตอนแรกที่ผมนึกออกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนแรกเขาจะเอาเป็นธีมละครกันไม่ธีมละครธีมแบบว่าเป็นเรื่องราวอะ แบบเรื่องราวว่าเอาตอนแรกที่คิดเป็นธีมเรื่องราวลูกผู้ชายปิด เพราะว่าเพลงเหมือนเป็นคนอื่นใช่ ก็แบบอกหักอะแล้วก็มีเพลงสักวันเพลงอะไรเงี้ยคือมันจะมีเพลงนี้
นี่มันเตรียมอะไรนะวีคเนี้ย
ร็อก ธีมร็อก
วีคหน้าก็มีรักวีคต่อไปก็ชีวิตอะไรนะลูกทุ่ง
เนี่ยก็ เพลงนี้ใช่ละ แต่คือผมว่ามัน work นะไอ้กีตาร์ฮีโร่เนี่ยแต่ว่า คือบางทีถ้ามันไม่ได้ไง ถ้ามันไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วพวกนี้เข้ามาคุยน้อยมาก ปุ๊บปุ๊บหมดแล้ว เหมือนจะเยอะอะแต่แบบความจริงนี่แบบเดียวเอง
พี่ออนไลน์โทรศัพท์กันพี่คุยกับพี่มิงไงพี่มิงเข้ามาพรุ่งนี้กี่โมง
ประมาณ
ฮะ
9-10 โมงอะไรมั้งเช้าอะเขาบอกคาบแรกอะคนแรกที่เจอ
เดี๋ยวพี่โทรเข้ามาหาพี่วิทย์เนี่ย พี่ลองคุยกับเขาต้องโทรศัพท์เลย ว่าไง เอาใครดีกว่าช่วยคิดว่าแบบว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เผื่อมันจะยุ่งยากอะไรเงี้ย
อย่างนั้นน่ะไม่ยุ่งยากพี่ จริง เชิญแล้วต้องเชิญแบบ โหดเลย
มันก็ อาชออ้นนบางช้างนี่แหละอยู่บริษัททูด้วย
คือพี่เข้าใจว่าเพลงแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบว่า มือกีตาร์วงโปเตโต้มาสโลได้เข้าใจปะ เพลงมันขลังอะ เพลงมันเหมือนกับ
ไม่ออกเลยดิ ขัง
เพล
หนึ่งดอก
งคือแบบเหมือนเพลงพี่โอมเข้าใจปะคือคนเขารู้ในแนวในนามเพลงพี่โอมไง ก็ต้องเอารุ่นแบบรุ่นพี่โอมอะ รุ่นแบบรุ่นใหญ่อะ
อ้าวเขาบอกพี่โอมแก่เลยเนี่ย
รุ่นใหญ่ไม่ได้บอกรุ่นแก่รุ่นใหญ่รุ่นเก๋า
อ๋อรุ่นเก่าเงี้ย
ใช่ก็ต้องเอารุ่นนั้น
เอา เอาแล้วพี่แอดมาไงขอเชิญ
รุ่นพ่อแล้วเรียกพี่แอด
พี่แอด
เรียกพ่อแอดดิ
ต้องเรียกพี่แอด
คือแบบว่า คือแบบถามว่าเขาสโลว์กันได้ไหมอะไรเงี้ยพี่เอกแบ็คเฮดก็สโลว์ได้แต่ว่าคือแบบว่า
เรียกพี่ได้ไหม
feel มันจะคนละ feel ไงคือถ้าพี่คุณอาคีติอย่างพี่
ก็มีอยู่สองอาแหละ
มีใครอีกความจริงมันมีเยอะนะ
ถ้าไม่ได้ก็อาม่าอากงแปะ
คุณหนุ่มกิติกร
โอ้ยถึงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ request ดู แต่พี่ติดตาตึงใจกับ
เพลงพี่มาก
อากิติมากกว่า แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ได้ทั้งสองคนเลย
ตอนนี้เขามีกีตาร์
เพราะว่าล่าสุดผมก็ไปดูผมดูคอนเสิร์ตจาก อะไรนะพี่แบงค์วงแคสหรือคอนเสิร์ตอะไรวะ
ว่าเขามาเหรอ
พี่แบงค์หรือว่าบอดี้สแลมไม่แน่ใจ
พี่แบงค์
สักคนอะพี่ดูเออ
อากิติ
ไม่ใช่อากิติดิ นาชออ้น ก็โอเคไม่รู้อ่ะเนี่ยไปหาดิ
ไม่รู้ หลับแล้วมั้ง มาเปล่า
ไม่ประชุมไม่มีอะไร
ไม่ได้ประชุม
คุยกันเฉยๆอยากประชุมมากเหรอตี
เฮ้ย
คึกเหรอฮะ
มันกำลังงอน
คือเดินมาถามประชุมมา
เมื่อกี้มัน
งอนเลย
ก็เมื่อกี้ผมนั่งคุยกันอยู่ นี่แหละทำไมประชุมไม่เรียกเนี่ย เดี๋ยวหาไม่ช่วย
อ๋อเหรอไม่เมื่อกี้เดินมาถามทีก็ประชุมกันบ้างไม่ได้ประชุม คึกมันไม่คึก
ไม่
ฮะ
ได้งอนแต่ว่ามันบอกว่าเฮ้ยพี่ทีหลังบอกพี่ทีหลังเรียกผมด้วยอะไรเงี้ยถ้าประชุมมันเล่นเกมมันนั่งเล่นเกมอยู่ไง
อืม
พี่วิทย์ไปไหนอะไหนๆก็มานั่งแล้ว เรียกพี่วิทย์ก่อน
มาเรียกมาตะกี้เรียงอยากอาบน้ำก่อนนะไม่เป็นไร
อาบดิ
เดี๋ยวก่อนดิแป๊บเดียว
ฮะ
ช้าอยู่แล้วเนี่ยเป็นคนช้าอยู่แล้ว
ช้าเลยล่ะเร็ว
ฉันคอยเธออยู่
ฉันโอ้
พี่วิทย์ไม่อยู่นี่เหรอ?